มองหาที่ดินติดริมน้ำอยู่หรือเปล่าที่นี่เลยติดริมธารน้ำตกวังตะไคร้นี่ครับพามาดูชัดๆอยู่ท้ายแปลงเห็นไหมครับนี่น้ำไหลแบบนี้ตลอดเลยนี่นะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากได้ที่ดินที่ติดริมธารนะครับแวะเข้ามาดูนะครับที่นี่ ริมธารวังตะไคร้ ใกล้เขื่อนขุนด่านนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของชุมชนนี่เพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนี่นะครับริมธารน้ำแบบนี้เลยนี่ผมมาเล่นให้ดูเลยเห็นไหมครับนี่นะครับ นี่เลยใครอยากมีบ้านนะครับที่ติดริมธารแบบนี้นะครับน้ำแบบใช้ชัดแบบนี้นะครับไหลตลอดทั้งปีแบบนี้นี่เลยครับมาเลยที่นี่ ริมธารน้ำตกวังตะไคร้นะครับที่นี่อยู่พิกัดอยู่ที่ตำบลสาลิกานะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับถัดไปหน่อยก็จะเป็นเขื่อนขุนด่านแล้วนะครับที่เราเห็นอยู่ฝั่งทางนี้นะครับเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลน้ำลำน้ำแห่งนี้นะครับลำธารแห่งนี้ก็จะมาจากน้ำตกวังตะไคร้ไหลผ่านท้ายแปลงทุกแปลงเลยและที่สำคัญวันนี้เหลือแค่สามแปลงสุดท้ายนะครับพื้นที่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาหนึ่งร้อยหกสิบตารางวาแปลงไม่ใหญ่นะครับแปลงเล็กๆแต่สร้างบ้านได้อยู่แบบสบายๆเลยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หาที่ติดลำธารลำน้ำแบบนี้รีบเข้ามาดูด่วนครับหมดแล้วหมดเลยนะครับที่นี่หายากมากๆที่ลำธารแบบนี้ลำน้ำกว้างๆเลยเห็นไหมครับจากขอบนี่มาถึงนี่เลย แล้วน้ำนี่เห็นไหมครับนี่ดูน้ำซะก่อนนี่เห็นไหม ไหลแบบนี้เลยเห็นไหม มาเลยครับเด็กก็เล่นได้นะครับเพราะว่าที่นี่ความสูงอยู่ระดับนี้นั่นเองเห็นไหมเด็กก็เล่นได้นะครับนี่นะครับแวะมาเที่ยวน้ำตกนะครับมาเที่ยวริมธารแล้วก็ซื้อที่ดินกลับไปด้วยนี่นะครับบรรยากาศแบบนี้น่าอยู่มากใครกำลังมองหารีบโทรมาด่วนนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับเหลือสามแปลงสุดท้ายเท่านั้นสามแปลงสุดท้ายที่สวยๆแบบนี้หาที่ไหนได้อีกแล้วที่นี่ น้ำตก วังตะไคร้ ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับรีบมาด่วนครับเร็วๆมาเล่นน้ำด้วยกัน